อยู่กับปัจจุบันดีไหมครับอยู่กับปัจจุบันวันนี้และวันพรุ่งนี้ดีไหมแค่นั้นเอง ผมก็เฉยๆแล้วตอนนี้อะไรจะเกิดก็ช่างแม่งนะ <laughs> มีไม่มีผมก็เฉยๆนะ ถ้ามีแล้วไม่มีประโยชน์ก็จะมีไว้ทำไมนะก็ไม่ต้องมีนะครับ ประเทศอื่นไม่เห็นมีก็ยังไม่เห็นเป็นไรนี่ใช่ไหมครับ แล้วมีแล้วมีแบบไหนนะครับ ถึงจะทำให้ ประชาชนมีความสุขก็แค่นั้นแหละ เออ เอาเปลี่ยนเรื่องดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะซวยไปด้วยครับ มันมีกฎหมายปัญญาอ่อนอยู่ไง แยกไม่ออก นะครับ กฎหมายที่มันมืดบอดเถียงก็ไม่ได้ นะครับเหมารวมเข่งอะไร นี่คือเผด็จการชัดๆ กลายเป็นความน่ารำคาญอ่ะ <laughs> ผมอยู่ข้างเด็กเอาแค่นี้กันนะ ผมอยู่ข้างเด็ก ถ้าจำเป็นก็เอากับเด็กเหมือนกัน เพราะเขาไม่เคยได้ปกป้องอะไรผมนี่ ทำไมผมจะต้องปกป้องเขา ชัดเจนว่าแค่นั้นแหละ เออ พวกเราอ่ะวันนี้สนใจว่าจะทำมาหาแดกอะไรกันดีกว่า ใช่ไหม อย่าไปสนใจเรื่องอื่นเลยครับวันนี้ถามว่าตื่นมาจะทำมาหาแดกอะไรกันดีกว่า พี่น้องยากจนตกงานกันเนี่ย นะครับจะไม่ต้องไปสนใจคนที่เขาสบายกว่าเราเยอะ สนใจทำเหี้ยอะไร สนใจว่าวันนี้เนี่ยคนตกงาน สองพันหกร้อย คนวันนี้เขาเป็นยังไงกันบ้าง เขาจะมีข้าวแดกได้กี่วัน ใช่ไหมมันเป็นเพราะใครอ่ะ เป็นเพราะฝีมือของใครอ่ะครับ ใครบริหารประเทศอยู่ตอนนี้ล่ะครับ เออ นะนาทีนี้ผมคิดว่ากูจะทำยังไงประคับประคองธุรกิจกูไปยังไงต่อ ลูกน้องกู จะอยู่กูได้กี่วัน บริษัทกูจะไปยังไงบริษัทข้างๆลูกค้ากูจะมีปัญญาจ่ายเงินกูหรือเปล่า ใช่ไหม เพื่อร่วมโลก ประชาชนไม่มีกำลังซื้อเขาก็ไม่ซื้ออาหารกูเหมือนกันใช่ไหมครับ กูสนใจตรงนี้มากกว่า ส่วนคนที่สบายนั่นจะเป็นเหี้ยเป็นห่าแล้วก็ตาสบายแต่ถ้าเขาสบายอยู่ก็สบายต่อไปนั่น ก็อยู่บนความทุกข์ประชาชนต่อไปแล้วกัน กูไม่สนหรอก เออ เห็นไหม วันนี้เรามาสนใจประชาชนด้วยกันเองดีกว่า ว่าเราจะถูกรังแกไหม เออ ประชาชนจะถูกรังแกไหมจะได้รับความเป็นธรรมไหม บ้านเมืองจะเป็นยังไงต่อไปอะไรคืออนาคตของลูกหลาน ผมสนใจแค่นี้แหละ เรื่องอื่นช่างแม่งกัน จะตายหาตายโหงก็ตามสบาย เฮ้อ เห็นไหม เห็นพี่น้องเกษตรกรเดือดร้อนขายผลผลิตไม่ได้ เห็นพ่อค้ามาไล่สวนมะละกอโค่นต้นมะละกอทิ้งขายผลผลิตไม่ได้ ชาวไร่ชาวนาราข้าวยืนต้นตาย คนปลูกสวนยางขายยางไม่ออก ผมสนใจพวกนี้มากกว่านะ เรื่องอื่นช่างแม่ง กูไม่สนใจ ยังไงมึงก็ไม่มีทางอดตาย แต่ประชาชนกำลังจะอดตายจะไปสนใจอะไรกันนักหนาไอ้เรื่องที่มัน เกินความควบคุมเรา มีคนบอกกลัวว่ามีเดือนจะเป็นโจรผมว่ากลัวแล้วเนี่ย มันน่ากลัวนะวันนี้คนเริ่มอดอยากอะ ทุกคนเริ่มอดอยากตกงาน ทำมาหากินยากลำบากเสียเหลือเกิน นะ เอาตรงนี้ก่อนดีกว่า ไอ้พวกที่แม่งมีเงินมีทองแดกล้นฟ้าเนี่ยไม่ไปสนใจแม่งหรอก มันไม่มีทางตายหรอก มันไม่มีทางอดตายมันไม่มีทางเดือดร้อน ไปสนใจอะไรนักหนา เจ็บป่วยก็มีคนรักษาดูแลอย่างดี เห็นไหมคุณจะไปแคร์อะไรนักหนาเราแคร์มาพวกเรากันเองดีกว่า จะอยู่กันยังไงต่อไป ประเทศอ่อนแอลงทุกวันทุกวันแล้วก็เพราะอะไรอ่ะ เออ ชัดไหม มีแค่นี้แหละ ผมบอกว่าเปลี่ยนนายกคนเดียวประเทศจะดีขึ้นแต่ถ้าประเทศเป็นอย่างนายกคนนี้ก็วุ่นวายแบบนี้ไม่มีรู้จักจบแล้วครับ วันหนึ่งเนี่ยเนี่ยประชาชนเริ่มอดอยากท่าเค้นขึ้นมาเนี่ย วันหนึ่งเขาเกิดลุกฮือมาทั้งประเทศนะ รวยนะใช่ไหม รวยนะใช่ไหม เออรวยนะใช่ไหม ขอมาแบ่งปันให้คนจนหน่อยได้ไหมเดี๋ยวมึงจะหนาว แค่นั้นเอง วันนี้มันคนไม่กลัวตายแล้วอ่ะ สู้อาจจะรอด ยอมคืออดตายวันหนึ่งเขาไม่กลัวแล้วนะจะบอกให้ กูก็พูดได้ขนาดนี้แล้วกัน ขนาดกูมันอย่างนี้ยังจิตใจกูยังเปลี่ยนเลยคิดดูแล้วกันและคนที่กำลังอดอยากเขาจะมา มั่นคงได้ยังไง มึงเตรียมตัวมึงให้ดีแล้วกันกูบอกแค่นี้นะ เออใช่ไหมขนาดผมอ่ะวันนี้ผมยังเปลี่ยนแล้วอ่ะผมก็ยอมเปลี่ยนแปลงไปตามกลไกของโลก ฉะนั้นผมเชื่อประชาชนนี่ลำบากกว่าผม วันนี้เขาไม่สนใจใครแล้ว หลงลำพองกลับไปเถอะนะ วันนี้ครับ นายกคุมทั้งตำรวจคุมทั้งทหาร ใช่ไหม สำนักงานตำรวจแห่งชาติขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรี นายกเป็นรัฐมนตรีกลาโหม คุมกองทัพ แต่ไม่สามารถทำให้ประชาชนมีความสุขได้ คุณก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากแล้วครับ เดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า ดังนั้นปัญหาบอกแล้วว่าเพราะนายกคนนี้ไงอยู่มาเจ็ดปีไม่มีเหี้ยอะไรขึ้นมานั่นเอง ใช่ไหม วันนี้เราต้องมานั่งกักตัวกันเพราะอะไร โดยการผิดบริหารงานผิดพลาดของคณะรัฐบาลภายใต้การนำของนายกคนนี้หรือเปล่า เออ ใช่เพราะมันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ กูไม่ทนแล้วไอ้เหี้ย มีโอกาสที่จะล้มมึงได้เมื่อไหร่กูก็ล้มทันทีอยู่แล้ว แต่ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องทนกันแค่นั้นเอง ฉะนั้นวันนี้ได้ผมไปปกป้องใครก็ฝันไปเถอะนะ ประชาธิปัตย์ลาออกแล้วครับ พรรคประชาธิปัตย์วันนี้คุณเทพไทยเสนพงษ์ใช่ไหมถูกตัดสิทธิ์ใช่ไหม พื้นที่ว่าง ต้องมีการเลือกตั้งใหม่ ผมได้ยินแว่วๆว่า ประชาธิปัตย์พูดถึงมารยาท ใช่ไหมพูดถึงมารยาท ว่า พื้นที่นี้ เป็นพื้นที่ของประชาธิปัตย์เก่า พรรคร่วมรัฐบาล ไม่ควรจะส่งสสแข่ง ใช่ไหม ประชาธิปัตย์เรียกร้องมารยาท แต่ผมจำได้ว่าเลือกตั้งซ่อมที่นครปฐม นะครับเป็นพื้นที่ของ พรรคชาติไทยพัฒนาใช่ไหม ประชาธิปัตย์ก็ส่งคนลงแข่งทำไมไม่พูดถึงเรื่องมารยาทบ้างล่ะครับ นี่คือสันดานแมงสาบ อะไรที่กูได้กูเอาหมดนะครับ แต่เรื่องที่กูเสียเปรียบแล้วกูเสียประโยชน์กูไม่เอาแล้วครับ ดังนั้นเรื่องที่เขาจะถอนตัวออกจากรัฐบาลนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เป็นความฝัน ไม่มีทาง คนที่พูดหลักการเชื่อมั่นในระบบรัฐสภาวันนี้ระบบรัฐสภามันเฮงซวยเนี่ย แต่ก็ยัง ร่วมสังฆกรรมอยู่นั้นไม่มีราคา ไม่มีราคา อืม เออ เรื่องที่ประชาธิปัตย์จะถอนตัวนะไม่มีทางครับ เห็นไหมวันนี้พรรคเขา เรียกร้องถึงมารยาททางการเมือง ว่าไม่ให้พรรคร่วมรัฐบาลส่งสสลงแข่ง ก็เป็นพื้นที่ของเขา แต่ตอนที่เลือกตั้งซ่อมที่ นครปฐมกูไม่เห็นสนใจเรื่องมารยาทเลย นั้นอย่ามาพูดดีกว่านะยิ่งพูดยิ่งพันคอตัวเอง อืม เขาเล่นการเมืองเพื่อการเป็นรัฐบาล วันนี้เขาเคยแสดงความรับผิดชอบอะไรบ้างหรือเปล่า รัฐมนตรีในโควต้าพรรคเขาอ่ะมีผลงานอะไรบ้างหรือเปล่า ใช่ไหม วันนี้มีสสอีสานลาออกใช่ไหมเขาคงจะเบื่อแล้วเต็มทีแล้วมองไม่เห็นอนาคตแล้ว เขาดึงไปไง ไปอยู่ที่ใหม่ดีกว่าที่จะมีอนาคตกว่า อยู่ตรงนี้ก็ไม่มีอนาคตอะไรไม่มีหลักการอะไรด้วยนะครับพรรคนี้นะ แช่งให้แม่งล่มสลายเลยเลย ประชาชนพึ่งอะไรไม่ได้หรอกครับเล่นการเมืองเพื่อตัวเองมีเรื่องอะไรวันนี้ ข่าวว่าอะไรนะอินเดียบริจาควัคซีนให้เราต้อง สองล้านโดสใช่ไหม ทำไมไม่เอาอ่ะ ทำไมไม่เอาเออ สองล้านโดสนี่ก็ยังน้อยฉีดให้คนได้ตั้งหนึ่งล้านคนน่ะ อย่างน้อยฉีดให้ จังหวัดที่กำลังมีปัญหาในตอนนี้คือยังระบาดหนักสมุทรสาครนี่ยังเหลือ ไปให้จังหวัดใกล้เคียงเลยครับ ประชากรทั้งจังหวัดมีอยู่แค่สี่ห้าแสนคน ได้วัคซีนมาสองล้านโดสเนี่ยมันเกินจะพอนะ อืม แล้วก็เป็นยี่ห้อที่มันไม่ใช่ยี่ห้อโนเนมนะก็เป็นยี่ห้อที่ชาวบ้านเขาใช้กันเนี่ย เออ ทำไมไม่เอาอะครับ มีเหตุผลอะไรที่ไม่รับนะครับ หรือของฟรีไม่มีตังทอน เห็นไหม อืม เพราะว่า ถ้าวัคซีนเป็นของนายทุนเอาเข้ามาเนี่ย ตลาดจะหายไปต้องหนึ่งล้านคนนี่ก็เป็นเงินมหาศาลใช่ไหม สมมติเข็มละพันเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหมผมเชื่อนะว่ายังไงฉีดที่โรงพยาบาลเอกชนนะครับยังไงก็เข็มละพัน ไม่มีทางต่ำพันหรอกคุณไปโรงพยาบาลเอกชนนะฉีดวัคซีนนี่ก็พันหนึ่ง ตีไปพันหนึ่ง ฉีดสองเข็มสองพัน ใช่ไหม หนึ่งล้านคนสองพันล้าน เออ แต่ไม่เอาอ่ะ เอามาก็อย่างน้อยก็ประหยัดงบประมาณให้ประเทศชาติมหาศาล ประหยัด รายจ่ายให้กับประชาชนต้องมากมายใครไม่ฉีดก็ไม่ต้องฉีด ถ้ามึงกลัวนะก็ไม่ต้องฉีดไอ้ชิบหายฉีดได้ฟรี ใช่ไหม เออก็เปิดเลยเนี่ยมีวัคซีนอยู่ล้านโดสเป็นของ อะไรเนี่ย แอสตราเซเนกาเนี่ย ก็ต่างชาติเขาก็ฉีดกันนะ ใครกลัวก็ไม่ต้องฉีดกูไม่ได้ว่าอะไรกับของฟรีอ่ะ เอาใครอ่ะใครมีฉีดมีโควต้าให้ให้ลงทะเบียนเลย ใช่ไหมใครอยากฉีดฟรีลงทะเบียนเลยเอาไอ้คนกลัวก็ไม่ต้องเสือกฉีดแค่นั้นเอง เออ ผมไม่เชื่อหรอกจะมีคนแม่งกลัวไม่ฉีดอ่ะ คนบางคนเขา กูฉีดกูจะได้ทำมาหาแดกก็ทีถ้าฉีดแล้วตายเขาอาจจะไม่กลัวก็ได้ มึงไปเสือกเหี้ยอะไรกับเขา กลัวเหี้ยอะไรเขาเขาให้มาฟรีๆไหมไม่เอาอ่ะ เอามาแล้วบริการฉีดประชาชนหน่อย อ้าววันนี้วัคซีนล็อตแรกมาถึงแล้วมีสองล้านโดสรองรับได้สองพันคนไอ้สองได้หนึ่งล้านคน ใครจะลงใครอยากจะฉีดลงทะเบียนเลยผ่านแอป แล้วก็ไปฉีดสิ ไอ้พวกกลัวตายก็ไม่ต้องเสือกฉีดไอ้คนที่ไม่กลัวเขาอยากฉีด ฉีดเสร็จก็จะได้ไปทำมาหาแดกได้บริหารประเทศควยๆอย่างนี้กลัวตีนเขี่ยๆก็ยังเจริญในประเทศนี้ไม่รู้จะกักไว้ทำเหี้ยอะไร อืม งงไหมครับอันนี้ งงไหม เหี้ยมีคนบอกไม่เอามีคนบอกกูไม่ฉีดกูกลัวมึงกลัวก็ไม่ต้องฉีดดิไอ้ชิบหาย เออมึงกลัวมึงก็ไม่ต้องฉีดมึงก็หุบปาก เออ เออวันนี้มันประเทศเขาก็ฉีดเอามีตายก็มีตายไอ้ใครกลัวตายก็อย่าเสือกฉีดดิ เออผมเชื่อไอ้หนึ่งล้านโดสนี่ไม่มีทางพอแล้วครับ เออ เปิดเลยเอาพื้นที่ระบาดตอนนี้ให้คุณลงทะเบียนก่อนอ่ะ ถ้าใครจะฉีดเอาลงทะเบียนไว้เอาเหลือ เปิดให้จังหวัดอื่นลงทะเบียนต่อ ใครกลัวตายไม่ต้องเสือกฉีด เออ ผมเชื่อว่าไม่พอหรอกไอ้เหี้ยประชากรหกสิบกว่าล้านคนเนี่ย จะหาคนที่ไม่กลัวตายสักล้านคนมาฉีดวัคซีนฟรีเนี่ย กลัวก็ไม่ต้องฉีดดิไอ้ชิบหายเขาบังคับมึงแล้วใช่ไหมของฟรี ใครอยากฉีดก็ไปฉีด มึงจะเอายี่ห้ออะไรอ่ะมึงอยากเลือกได้ก็ไปเลือกเอาดิ งั้นก็เปิดให้นำเข้าเลยสัตว์ไอ้มึงอยากเสียตังค์มึงเลือกไปเลยเอายี่ห้อเหี้ยอะไรก็ได้โมเดอร์นาก็ได้ ใช่ไหม ก็ฉีดไปดิใครก็ไปห้ามมึงไงนี่มันของฟรีไอ้สัตว์จะเรื่องมาก กูไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรสัตว์ กูเป็นรัฐบาลเอามาก็ได้สัตว์ไม่มีฉีดฉีดให้หมาก็ได้ชิบหาย ใช่ไหม ทั่วโลกต้องการวัคซีนกันจะตายแย่งกันจะตายหานี่ได้ของฟรีไม่เอาเย็ดมาก มึงควายหรือเปล่ากูถามแค่นี้แล้วกัน เออ เอามาเสร็จประกาศประชาชนลงทะเบียนมันไม่ยอมฉีดเอาไม่ฉีดก็ปล่อยแม่งไว้นะไอ้เหี้ยมันก็ก็ไม่ฉีดเนี่ยประชาชนไม่ฉีดก็แค่นั้นเอง แต่มึงอย่าไม่ใช่แต่ของฟรีมาแล้วแอบไปฉีดให้คนรวยสัตว์แอบเอาลักเอาไปขาย ประชาชนแทนจะได้ของฟรีไม่ได้อีกอย่างนี้เนี่ยจังไรล่ะจะบอกให้ กูไม่กลัวแล้วกูเป็นรัฐบาลกูเอาไว้ก่อนของฟรีไอ้สัตว์ เอามาเถอะไอ้เหี้ย แล้วมีเอามาถึงประกาศให้ประชาชนลงทะเบียนไม่มีคนมาฉีดก็ช่างแม่งก็เก็บไว้นั่นน่ะไอ้สัตว์เอาไปฉีดใส่หมาก็ได้ไหม เออ ไม่มีทางพออยู่แล้วไอ้เหี้ยแค่ล้านโดสล้านคนเอง ใช่ไหม มองไม่เห็น อะไรเลยไม่มีข้อเสียเลยสักเรื่องนะ ผมว่าตรงๆอยู่แล้วมันเรื่องวันนี้มันไม่มีความซับซ้อนนะมึงคิดถึงผลประโยชน์ของชาติและประชาชนก่อนนะมันไม่น่าจะมีปัญหาเหี้ยอะไรเลยแต่เพราะมันมึงแม่งคิดถึงตัวมึงเองก่อนคิดถึงผลประโยชน์ของบริษัทเอกชนก่อน มึงคิดถึงเรื่องตังทอนก่อนมึงก็จะคิดอะไรไม่ออกเหมือนกูหรอก แต่กูไม่ได้คิดถึงเรื่องเหี้ยพี่วันนี้ทำให้ประชาชนแม่งได้ทำมาหาแดกกันสักที จะอดตายกันอยู่แล้ว